จำอวดหน้าม่านตอนแก้ได้
เออเงเออเงยเกิดเป็นคนไทยไรปัญหาเพราะเรามีปัญญา แก้ได้ คนไทยแลนด์แสนก็ฉลาด เปลืองปราดฉลาดจะตายเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องไหนแย่ แล้วก็คิดแก้ให้ดีได้
บางคนเดินเท้าเปล่าไปเหยียบตะปู
ทำไง
ถ้าดูดูยังคิดให้ดีได้บอกดีนะที่ไม่ได้ใส่รองเท้า
เออ
ไม่งั้นรองเท้าโดนแทงตาย
อ๋อ
เฮ้ยเอ้าทำไมอ่ะ
โดนแทงไง
เอาประตูตะปูแทงรองเท้าอ่ะ
อ๋อ เสียรองเท้าเลยเออคิดได้
เออเสียเสียเลยนะ เอาคิดได้เอาถ้าเอามีดแทงแกละตายไหม
เออตาย
อ่าตะปูแทงรองเท้าก็ตาย
ตายแทงทำไมเสียดายมีด
แต่บางคนขับรถไปซื้อเหล้า ซื้อแล้วก็เอาเหล้าใส่กระเป๋าข้างซ้าย
เอาทำไมไม่ใส่ข้างขวา
เอา
ใส่ข้างขวาก็ไม่ลงกรนะสิกรลายกรลาย
เอาก็ไหล
ข้างขวาก็ไม่ได้เหรอ
อ๋อต้องข้างซ้าย
ข้างซ้าย
อ๋อขับรถไปซื้อเหล้า
บางคนขี่รถละไปซื้อเหล้า ซื้อเสร็จแล้วก็เอาเหล้าใส่กระเป๋าข้างซ้ายขากลับรถลมลื่นถลา
เอา
มีน้ำเปียกขาและอีกข้างซ้าย
อ้าว
อ๋อ
เอามือคำดูก็รู้ว่าเลือดออก
เออ
ไอ้นั่นเขาบอกว่าโล่งอกไป
เอา
ดีนะเป็นเลือด เพราะไม่ใช่เหล้า
โอ้
ถ้าหากเป็นเหล้า เสียดายตาย
คิดดีก็คิดดีได้
เออ
บางคนเดินข้ามถนน บังเอิญรถยนต์ชนมันตายเออ
อ้าว
รถยนต์ชนแล้วก็หนี
เอา
นับว่าโชคดีของไอ้คนตายเออ
เฮ้ย คนตายทำไมโชคดี
เอาก็ตายฟรีไม่ดีหรือไง
จากตายฟรีก็บอกนะ เดี๋ยวจะจัดให้
เรื่องที่กล่าวมานี้ไม่มีดีสักนิด แต่เราก็คิดละให้ดีได้
โอ้
ไม่ต้องเป็นทุกข์เพราะว่าจะถูกหรือจะผิดคนไทยเก่งคิดเรื่องแก้ไข
เก่งเก่ง
เออ
ป้ายเขาห้ามจอดรถทุกชนิด แต่พวกเราคิด ให้จอดได้
เออ
เอ้า มันจะจอดได้ยังไงเชียว
ก็รถเราชนิดเดียวทำไมจะจอดไม่ได้
เขาเขียนป้ายห้ามว่าเดินลัดสนามเนี่ยขนาดเขาห้ามแล้วมันยังเดินได้
มันเดินลัดไปยังไงเขาไม่ให้เดิน
มันไม่ได้เดินมันวิ่งไป
ฟังป้ายสัตว์น้ำเขาห้ามจับใครฝ่าฝืนโดนปรับตามกฎหมาย
เออ
ห้ามจับสัตว์น้ำปรับห้าร้อย
นั่น
บางคนก็ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่
ไม่ฟัง
มันลงไปจับกบเจ้าหน้าที่ก็เลยจับ
เออ
อย่างนี้ต้องปรับห้าร้อยรู้ไหมมันเถียงเจ้าหน้าที่บอกนี่ไม่ใช่สัตว์น้ำมันครึ่งบกครึ่งน้ำจะมาปรับได้ยังไง เจ้าหน้าที่หยุดคิดอยู่นิดหนึ่งอ่ะนั้นปรับแค่ครึ่งเดียวก็ได้ปรับเฉพาะครึ่งน้ำสองร้อยห้าสิบไอ้นั่นทำตาปริบปริบควักตังให้
ปรับครึ่งเดียว
เอาครึ่งเดียว
เออ
ปรับเฉพาะครึ่งน้ำ
อ๋อ ห้ามจับสัตว์น้ำ
เออ
แต่กบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ถูกต้อง
ก็เสียแค่ครึ่งน้ำ
ครึ่งบกไม่ปรับ
เออดี
สองร้อยห้าสิบ
วันนั้นไปซื้อแตงโมและอยากจะเจาะดูแม่ค้าเขาบอกว่าไม่ต้องดูแดงก็ทุกใบ
เออ
ถ้าหากไม่แดงไอ้เอาว่ามาคืนพรุ่งนี้มารืนก็คืนได้
อ๋อ
เขาว่าอย่างนั้น
เออ
เอ
เออ
อ แล้วเอาแตงโมใส่ถุงเดินกลับบ้าน เดินออกจากร้านไม่ทันไร
โอ้
แตงโมดันร่วงหันหน้าร้านข้าวแกงแดงก็ไม่แดงลูกโกหกกันได้
เออโกหกอ่ะ
เออแม่ค้าบอกธรรมดามันแดงในทิศ ที่มันขาวซีดมันคงตกใจ
โอ้ ก็ไม่ทำล่วงก็ตก
เออ
โอ้
ดูสิ
แตงโมตกใจเลยไม่ไม่แดง
เออแม่ค้าเขาว่างั้นว่ะ
ขาวสิ
เถียงไม่ได้เลย
เออ
เถียงไม่ได้เลยอ่ะ
บางทีที่ลานจอดรถเราเห็นที่ว่างแท้ๆไปถามคนดูแลมันบอกจอดไม่ได้
อ้าวเหรอ
เพราะเราไม่จอดคันอื่นนะก็มาจอดเราก็ถามว่าเขาจอดได้ยังไงมันบอกจริงๆแล้วเราก็ห้ามไอ้คันนั้นเขาไม่ได้ถามเขาเลยจอดได้ ผิดที่เราว่าดันไปถามมัน ทำไมอย่างนั้นเราก็จอดได้ เห็นไหมทุกอย่างก็มีทางแก้อยู่ที่เราจะแก้กันยังไง
เอชาเอชา ชาชาชาหน่อยแม่
วันนี้ชอบมากครับ
ฮะ
แตงโมตกใจมันเลยซีดเนี่ย
ขาวเลย
แก้ไปได้
คนเราตกใจยังหน้าเหมือนไก่ต้มเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ใครหน้าเหมือนไก่ต้ม
ไก่ต้มอย่างเงี้ย
ได้สิ
ไก่ต้มอ๋อเนี่ยเนี่ย
เออ
ไม่ต้องห่วงของแกไม่เหมือนไก่ต้มหรอกแกแกเหมือนไก่งวง
แต่ว่า
มีเรื่องเล่านะมีเรื่องเล่าสนุกสนุกนะ
อะไรฮะ ครับ
มันมีสะพานแห่งหนึ่งคนก็ไปกระโดดน้ำตายเยอะมากเลย
เออ
มีคนนี้ก็จะไปกระโดดเหมือนกัน
อยากตาย
อ๋อ
ขึ้นไปบนสะพานแล้ว
เออ
น้ำโอ้โหสูงน่ากลัว
เออ
หันมาเห็นรองเท้าเต็มเลย
เออ
คนที่กระโดดเขาถอดรองเท้าไว้ไง
ถอดทิ้งไว้
อ๋อ
คิดได้ไม่โดดดีกว่าทำไงเอารองเท้าไปขายเป็นรองเท้ามือสองทุกวันนี้รวยเลย
เอาแล้วทำไง
ก่อนจะสุขเราต้องเรียนรู้เรื่องทุกข์ก่อน
อ่
ใช่
นะครับอะไร
าก่อนนึกว่าก่อนจะสุกต้องดิบก่อน
อะไรที่มันหนักเหมือนกันเหมือนกันอะไรที่มันหนักๆก็ปล่อยวางซะ
ไม่เกี่ยว
ว่าพิธีกรใจร้าย
เก่าเลยพูดมามานานแล้วคำเก่า
เออ
ใช้ได้ทุกครั้งนะอย่าไปแบกไว้หนักปล่อยนกแสนตัว
ฮะ เออ
ปล่อยปลาหมื่นตัว
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ไม่เท่ากับปล่อยวาง
โอ้
ใช่
ปล่อยวาง
ให้มันเบาๆนิ่งๆมันก็ด
เอีอเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้ปล่อยปลาเราเรายังรู้ว่าปลาว่ายไปแล้วปล่อยวางแล้วมันว่ายไปไหมวาง
เออ
หาไหมล่ะครับกับจำอวดหน้าม่านจากรายการคุณพระช่วย ติดตามชมความสนุกสนานแบบนี้ต่อในจำ